สำหรับแนวข้อสอบคณิตศาสตร์นะคะ แนวข้อสอบคณิตศาสตร์ใช้เวลาทั้งหมด หกสิบ นาที คะแนน ยี่สิบ คะแนน ข้อกา ยี่สิบ ข้อ สิบ คะแนน แบ่งเป็นสมการ สิบถึงสิบห้า ข้อ ทฤษฎี สมบัติ นิพจน์ แก้สมการ โจทย์ปัญหา และอัตราส่วน ห้าถึงแปด ข้อ อัตราส่วนหลายจำนวน และอัตราส่วนที่เท่ากัน แล้วก็จะมีเติมคำ ห้า คะแนน ห้า ข้อ วิธีทำ แสดงวิธีทำอย่างละเอียด ให้คะแนนรายบรรทัด ห้า คะแนน ประมาณ สาม หรือ สี่ ข้อ นั้นสมการ เรื่องแรกที่จะมาทบทวนกันก็คือ เรื่องของสมการ สมการสิ่งที่สิ่งที่สมการจะต้องมี คือเครื่องหมายเท่ากับ เช่น สองบวกสองเท่ากับสี่ สองคูณสามเท่ากับแปด สมการมีสองแบบ คือสมการที่เป็นจริง และสมการที่ไม่เป็นจริง เช่น สองบวกสองเท่ากับสี่ เป็นสมการที่เป็นจริง สมการที่ไม่เป็นจริงยกตัวอย่างเช่น สองคูณสามเท่ากับแปด เป็นสมการที่ไม่เป็นจริงเพราะ สองคูณสามได้หก ต่อไป นิพจน์ นิพจน์ ประกอบ ประกอบไปด้วย ประกอบด้วยตัวแปร ค่าคงที่ มี มีการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ยกตัวอย่างเช่น จำนวนทั่วไป สอง สาม สี่ ตัวแปร x y สอง x ศูนย์จุดหกสอง y หนึ่งส่วนสอง x ที่สองเป็นนิพจน์ เพราะว่าอยู่ในรูปสอง x ยกกำลังศูนย์ x ยกกำลังศูนย์จะได้เท่ากับหนึ่งเมื่อสองคูณหนึ่งก็จะได้สอง x อยู่ในรูปของหนึ่ง x หนึ่งคูณ x ก็จะได้ x และนี่ก็คือ ตัวนี้ออกมาเป็นสองคูณ x มีการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ และมีทั้งตัวแปรและค่าคงที่ ต่อไปคือการหาค่านิพจน์ การหาค่านิพจน์ ยกตัวอย่างเช่น สอง x กำลังสองบวก ห้า x เมื่อ x เท่ากับสอง ดังนั้น สอง x แทน x ด้วยสอง ตาม ตามที่เขากำหนดมาให้ บวก ห้า วงเล็บสอง สองยกกำลังสองได้สี่เป็นสองวงเล็บสี่ บวกสิบ วงเล็บมีความหมายว่าคูณนะคะ แล้วก็ได้แปดบวกสิบเท่ากับสิบแปด อันค่าก็คือสิบแปด คำ คำตอบของสมการ คือการนำค่าคงที่แทนลงในสมการแล้วทำให้สมการเป็นจริง คำตอบมีทั้งหมดสามแบบ หนึ่ง มีคำตอบเดียว สอง มีหลายคำตอบ โดยสองฝั่งของสมการจะเท่ากัน เช่น สี่ เอ็กซ์ ลบ x เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ก็จะได้ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ซึ่งเมื่อแทนจำนวนใดลงไปก็จะมีคำตอบ ก็จะมีหลายคำตอบ เช่นแทนหนึ่งลงไป ก็จะได้เป็น สี่ลบหนึ่ง เท่ากับ สาม สามคูณหนึ่ง เท่ากับ สาม ก็สามารถใช้หนึ่งได้ สองคูณสี่ เท่ากับ แปด แปดลบสอง เท่ากับ หก สามคูณสอง เป็น หก ก็เป็นคำตอบได้ ดังนั้นจะมีหลายคำตอบ สาม ไม่มีคำตอบ ยกตัวอย่างเช่น สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ ย้ายข้างไปเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ ศูนย์ เท่ากับ สี่ ตัวแปรหาย แปลว่าไม่มีคำตอบ ไม่ว่าจะแทนอะไรลงไปก็ไม่สามารถเป็นคำตอบได้ ต่อไป หลักการแก้สมการเบื้องต้น หนึ่ง เปิดวงเล็บ จัดรูปให้ง่ายขึ้น สอง เอาตัวแปรมาไว้ด้วยกัน สาม ทำบวกลบก่อน สี่ ทำหารก่อน ทำคูณอันดับสุดท้าย ห้า ตรวจคำตอบ มีหมายเหตุว่า ถ้าเป็นเศษส่วน ถ้าเป็นเศษส่วนร่วมให้ทำเป็นอันดับแรก ต่อไปสมบัติในการแก้สมการ หนึ่ง สมบัติการเท่ากัน แบ่งย่อยเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง สมบัติการสมมาตร เช่น เป็น โดย A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A ลองยกตัวอย่างเป็น สอง เท่ากับ สาม แล้ว สาม ก็จะเท่ากับ สอง หรือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ สี่ เท่ากับ สอง ยกกำลังสอง ดังนั้น สอง ยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับ สี่ ต่อไป หนึ่งจุดสอง สมบัติการถ่ายทอด โดย A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C ดังนั้น A ก็จะเท่ากับ C เช่น สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม และ สาม เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ส่วน สอง ดังนั้น สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ส่วน สอง ไป หนึ่งจุดสาม สมบัติการเท่ากันสำหรับการบวก โดย a เท่ากับ b แล้ว a บวก c ก็จะเท่ากับ b บวก c และสามารถใช้ได้กับการลบเช่นกัน เช่น a เท่ากับ b ดังนั้น a ลบ c เท่ากับ b ลบ c ต่อไป หนึ่งจุดสี่ สมบัติการเท่ากันของการคูณ คือ a เท่ากับ b ดังนั้น a คูณ c เท่ากับ b คูณ c สามารถใช้กับหารได้เช่นกัน a เท่ากับ b ดังนั้น a ส่วน c ก็จะเท่ากับ b ส่วน c ยกตัวอย่างเป็น สองเอ็กซ์ เท่ากับ สี่เอ็กซ์ ดังนั้น สองเอ็กซ์ คูณ ห้า ก็จะเท่ากับ สี่เอ็กซ์ คูณ ห้า ยกตัวอย่างการหารเช่น แปดเอ็กซ์ เท่ากับ เก้าเอ็กซ์ ดังนั้น แปดเอ็กซ์ ส่วน สอง ก็จะเท่ากับ เก้าเอ็กซ์ ส่วน สอง สมการหมดแล้วก็จะมาดูต่อกันที่อัตราส่วน อัตราส่วนคือการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของปริมาณสองปริมาณ อาจจะเป็นหน่วยเดียวกันหรือคนละหน่วยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น A ต่อ B อันนี้เป็นหมายเหตุนะคะ A ต่อ B ไม่ได้เท่ากับ B ต่อ A ตัวอย่าง สองต่อสาม ไม่ได้เท่ากับ ไม่ได้เท่ากับ สามต่อสอง ต่อไปคือ การเปลี่ยนข้อความ การเปลี่ยนข้อความเป็นอัตราส่วน เช่น ไข่สิบฟอง ราคา สี่สิบแปด บาท ตอบได้สองแบบก็คือ หนึ่ง สิบ ฟอง ต่อ สี่สิบแปด บาท เติมหน่วยเข้าไปด้วย หรือ สอง สิบ ฟอง ต่อ สี่สิบแปด บาท แต่ไม่ได้เติมหน่วยเข้าไป ก็เหลือแค่ สิบ ต่อ สี่สิบแปด ดังนั้นเราต้องรู้ด้วยตัวเองว่าหน่วยที่เราไม่ได้ใส่ลงไปคืออะไร ต่อไปอัตราส่วนที่เท่ากัน โดย A ต่อ B เท่ากับ C ต่อ D ก็ต่อเมื่อ A คูณ D เท่ากับ B คูณ C หรือเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเครื่องหมายอัตราส่วนเป็นเครื่องหมายหาร เปลี่ยนอัตราส่วนเป็นเศษส่วนเป็น A ส่วนด้วย B เท่ากับ C ส่วนด้วย D ก็ต่อเมื่อ A คูณ D เท่ากับ B คูณ C โดยเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นอัตราส่วน ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล แต่ถ้าเป็นเศษส่วน ก็คูณไขว้ได้เลย ต่อไปการหาอัตราส่วนที่เท่ากันมีสองแบบ หนึ่ง ใช้การคูณ เช่น สองต่อสี่ เท่ากับ เมื่อเราคูณสองเข้าไปทั้งสองตัว จะได้เป็น สี่ต่อแปด และเราก็เปลี่ยนนี้เป็นคูณสามทั้งสองตัว ก็จะได้เป็น หกต่อสิบสอง หรือเปลี่ยนไปเขียนในแบบของเศษส่วน สองส่วนสี่ ก็จะได้เท่ากับ นำไปคูณสอง นำไปคูณสองด้วยทั้งเศษทั้งส่วน เป็น สี่ต่อแปด แล้วก็นำไปคูณสามทั้งเศษทั้งส่วน ก็จะได้เป็น หกส่วนสิบสอง ต่อไป การ ใช้การหาร ยกตัวอย่างเช่น สี่หกศูนย์ ส่วนหกร้อย ยกตัวอย่างเช่น สี่ร้อยหกสิบ ส่วนด้วยหกร้อย เลขมากเราก็หารด้วยสอง หารด้วยสองทั้งเศษทั้งส่วน ถ้าตั้งเป็นแบบอัตราส่วนก็ หารหารด้วยสอง ทั้งคู่ ก็จะได้เป็น สองร้อยสามสิบส่วนสามร้อย แล้วเราก็ หารด้วยสองอีกครั้ง เราจะหารด้วยสองอีกครั้งจาก เราสามารถหารด้วยสองอีกครั้งจากตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัวอื่นหารตัวนี้ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะหารสองจากตัวนี้ทั้งเศษทั้งส่วน ก็จะได้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าส่วน ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะสามารถใช้ วิธีการใช้แนะนำให้ใช้การคูณ เมื่อ โจทย์ให้เลขมาน้อย และใช้การหารเมื่อโจทย์ให้เลขมาเยอะ ต่อไปอัตราส่วนหลายๆอัตราส่วน อัตราส่วนหลายๆอัตราส่วน เช่นกำหนดให้ กำหนดให้ A ต่อ B เท่ากับ ห้าต่อสี่ C ต่อ A เท่ากับ สองต่อสาม หา A ต่อ B ต่อ C วิธีการที่แนะนำคือ ตั้งว่า A ต่อ B ต่อ C เขาให้อะไรมาบ้าง มี A ต่อ B ก็คือ ห้าต่อสี่ C ต่อ A ก็คือ สองต่อสาม ใส่ให้ถูก C ก็ใส่ในส่วนของ C A ก็ใส่ในส่วนของ A C C คือ สอง A คือ สาม ดังนั้นก็ใส่ C เป็น สอง A ก็คือ สาม จุดที่เชื่อมกันคือตัว A แต่มันไม่เท่ากัน เมื่อมันไม่เท่ากันก็ไม่สามารถหา ก็ไม่สามารถดึงลงมาได้เลย แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเท่ากัน เราก็จะเปลี่ยน จาก ห้า เป็น อาจจะใช้วิธีการหาคอรนอก็ได้ หรืออาจจะไปคูณกันเลย แต่สุดท้ายอาจจะต้องตัดเลขในภายหลังนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น สิบห้า ต่อ สิบสอง กับ สิบห้า ต่อ สิบ ทำโดยการคูณสามทั้งคู่ แล้วส่วนด้านล่างคือคูณห้าทั้งคู่ เราก็จะได้คำ เราก็จะได้คำตอบมาเป็น สิบห้าต่อสิบสองต่อสิบ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง เมื่อ เมื่อมีคนให้ข้อมูลมาเยอะ เราก็ต้องอาจจะเกิดการเปรียบเทียบหลายครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ให้ข้อมูลว่า A ต่อ B เท่ากับ สองต่อหนึ่ง C ต่อ D เท่ากับ ห้าต่อสาม B ต่อ C เท่ากับ หนึ่งต่อสอง ให้หา A ต่อ B ต่อ C ต่อ D เราก็ตั้งเลยว่า A ต่อ B ต่อ C ต่อ D แล้วดูว่ามีข้อมูลไหนที่สามารถเชื่อมโยงหากันได้บ้าง จะพบว่าอัตราส่วน A ต่อ B และ B ต่อ C มี B ที่สามารถเชื่อมกันได้ ก็ยกมาเป็น A ต่อ B ก็คือ สองต่อหนึ่ง และ B ต่อ C ก็คือ หนึ่งต่อสอง และที่สังเกตได้ว่าข้อนี้ตรงนี้เท่ากัน ส่วนที่เชื่อมโยงเท่ากัน ดังนั้นก็ดึงลงมาได้เลยเป็น สองต่อหนึ่งต่อสอง ต่อไปเหลือข้อมูลตรงนี้ก็คือ C ต่อ D เอาลงมาเป็น ห้าต่อสาม คราวนี้ตัวเชื่อมไม่เท่ากันแล้ว เราก็ต้องนำไปหาคอรนอค่ะ เมื่อกี้คลิปตัดไปตรงหาคอรนอนะคะ อันนี้เราจะมาคุยกันอยู่ตรงนี้ เราจะมาดูตามคลิปต่อเลยว่า ตรงนี้ไม่เท่ากัน แล้วเราก็ต้องไปหาคอรนอค่ะ คอรนอก็คือ สิบ ดังนั้นเราก็คูณ ห้า ทั้งแถบด้านบนเลย และด้านล่างก็คูณ สอง ค่ะ ดังนั้นจะได้เป็น สิบ ต่อ ห้า ต่อ สิบ ในบรรทัดแรก และ สิบ ต่อ หก ในบรรทัดที่สอง ดึงลงมารวมกันเลยค่ะ เป็น สิบ ต่อ ห้า ต่อ สิบ ต่อ หก ก็ถือว่าจบตรงนี้นะคะ ก็จะฝากไว้ที่ว่า มีคะแนนวิธีทำด้วย เดี๋ยวเราจะแปะตัวอย่างการแสดงวิธีทำไว้ข้างๆคลิปเลยค่ะ แล้วก็แนวข้อสอบนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือวิธีทำ วิธีทำเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพราะครูให้คะแนนรายบรรทัด ดังนั้นถ้าเราทำแต่ละบรรทัดถูก เราก็จะมีสิทธิ์ได้คะแนนมากขึ้น ถ้าเราตกหล่นไปตรงไหน คะแนนก็อาจจะน้อยลงได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตรวจคำตอบค่ะ ตรงนี้ขอให้ตรวจคำตอบ เพราะว่าเราสามารถผิดพลาดกันได้ และการตรวจคำตอบก็จะเป็นการเช็คให้แน่ใจว่าเราจะได้คะแนนจริงๆ ก็จะมี ที่เป็น ทฤษฎีเป็นสมบัติ อันนี้ก็ต้องใช้ความจำนิดนึง ถ้าเราเข้าใจเราก็สามารถอาจจะเรียบเรียงมาในแบบของเราก็ได้ แต่ก็ต้องเรียบเรียงให้ครูเข้าใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ขอให้ ตั้งใจอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วย เพราะว่านี่ก็ไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ดีแค่ไหน การอธิบายในคลิปนี้ อาจจะไม่ได้ดีมาก ดังนั้น ให้ไปฝึกทำด้วยตัวเองก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ฝึกทำกับมือตัวเองเลย แล้วก็ใช้เวลา หกสิบ นาทีให้คุ้มค่า ทำจะทำข้อสอบเสร็จเร็วแค่ไหน ก็ขอให้ตรวจคำตอบนะคะ พอ ยี่สิบ คะแนน เป็นข้อสอบมิดเทอม อาจจะแก้ได้นะคะ ข้อสอบมิดเทอมแก้ได้ แล้วก็ ฝากไว้ว่า ถ้า ทำ ถ้ายังไม่เข้าใจตรงไหน หรือว่า ฟังแล้วไม่เข้าใจ ดูภาพแล้วภาพไม่ค่อยชัด ยังแบบสับสนตรงไหนสามารถทักมาถามได้นะคะ หรือว่าตอนวันสอบก็เดินมาติวด้วยก็ได้ เพราะว่าเราก็จะนั่งอ่านหนังสืออยู่หน้าห้องอยู่แล้ว สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ แล้วก็ ใครที่กดเข้ามาฟังถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ เพราะคลิปยาวมาก ขอบคุณค่ะ